ท่านใช้ดชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอพบก,กมรมดาท่านพุทธบริษัทเรื่องพระเตมีใบสำหรับเรื่องพระเตมีใบนี้อาจจะมาคงจะไม่ต้องใช้คำอธิบายอะไรมากแต่ว่าบางท่านอาจจะคิดว่าเป็นนิทานประปรา แต่ถ้าหากว่าถ้าฟังกันด้วยปัญญาแล้วก็เวลาฟังไปก็ใช้ปัญญาไปด้วยช่วยคิดตามก็จะมีประโยชน์มากในตอนนี้จะขอย้อนหลังมาสักนิดหนึ่งเพื่อเรื่องจะได้ประสานกันเป็นัว่าเมื่อนายสารถีมองเห็นพระในมีราชแล้ว ก็คิดว่ายังไม่ยอมเลิกที่จะคิดจะฝังแล้วเขาก็จําพะนนีมีราชไม่ได้นักต่อมาเขาเริ่มจะจําได้เพราะว่าที่แรกสงสัยคิดว่าพะนนมีราชเป็นคนใบ่แล้วก็เป็นคนหูหนวกแต่ได้ว่าอยู่ๆพระเตมีก็กลับกลายเป็นคนดีขึ้นมาตอนหนึ่งซึ่งเป็นภาสิต ที่พระเตมีกล่าวว่าคนผู้ไม่ทำร้ายมิตรแม้จะไปในสถานที่ใดก็ไม่อดอยากเพราะใครใครก็ต้องการคบหาสมาคมกับเขาเมื่อมีการคบหาสมาคมแล้วอันตรายต่างๆก็จะไม่มีจะมีแต่ลักสการะต่างๆ ที่ความจริงภาสิตข้อนี้เป็นพอสิคนจะคิดว่าคนใดถ้าไม่คิดประทุษร้ายมิตรคือมีความเม่ตาปราณีปราถนาในการสงเคราะห์มิสหายก็เป็นอันว่าคนนั้นเป็นคนไม่มีศัตรูเวลานี้ท่านผู้รับฟังทั้งหลายโปรดทราบ คนมีหลายประเภทด้วยกันมีความเห็นต่างกันบางคนเราอยู่ร่วมกันด้วยดีในพื้นแผ่นดินเดียวกันเขาก็จะมายุให้เราแบ่งแยกดินแดนออกไปเสียคน,นนนคนประเภทนี้เทียบว่าคนปทุสรายมิตรถ้าพื้นแผ่นดินที่เราอยู่แผ่นดินเดียวกัน แต่ถูกตันตัดแบ่งตัดแยกตัดพวกตัดฟ้องออกไปอะไรมันจะดีบ้างคนที่เข้ามาที่หลังและคนที่เขาจะมาปกครองเราคราวหลังเขาดีแล,ล้วเขาเลวถ้าคนที่ดีจริงๆก็ต้องไม่คิดประทสุรายกันคำว่าประทสุรายก็หมายความว่าอยากจะแยกพื้นที่ดินคือพักพวกให้เป็นหมู่เป็นเหล่าเป็นโ๊กเป็นกลุ่ม เมื่อแยกกันออกไปแล้วความสามาัคคีมันก็ไม่มีมันก็กลายเป็นศัตรูถ้าเราอยู่ร่วมกันมากทั้งโลกทั้งโลกีในืีว่าเป็นประเทศเดียวกันถืีว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเรื่องการรบราข้าวฟันกันก็ไม่มีและราการที่สองที่เราอยู่ดีๆก็มีบุคคลมาโม่ร้าย รารถนาทำลายชีวิตโคเข็นบ,บังคับด้วยอุิอโทรประกรบ้างให้กลับกลายไปอยู่น้ำหน่ายเขาทั้งๆท,ท,ที่กฎหมายระเบียบแบบแผนของบ้านเมืองก็มีสินธรรมก็มีแต่ก็ไม่ทำคนประเภทนี้เป็นคนประทุษร้ายมิรหรือว่าเป็นคนรักมิตสบางคนก็จะคิดว่าให้ประเทศไทยที่เป็นอิสรภาพอยู่ในเวลานี้ คำว่าเป็นอิสรภาพสําหรับพวกเราก็หมายถึงว่าต้องเป็นอิสรภาพที่นในขอบเขตของกฎหมายกฎหมายย่อมปรารถนาให้คนไทยทั้งชาติมีความสุขมีอิสระภาพมีฐานะคือความเป็นอยู่เท่าเทียมกันคือจะกินเมื่อไรก็ได้จะนอนเมื่อไรก็ได้จะทํางานเมื่อไรก็ได้จะมีทรัพย์สินมากเท่าไรก็ได้ จะคบหาสมาคมกันยังไงก็ได้จะไปไหนเมื่อไรก็ได้ป่วยก็นอนเสียเมื่อก็พักผ่อนแต่ว่าลัทธิมหาประไลยที่กำลังจะเข้ามาสู่ประเทศไทยเพื่อจะทำคนไทยทั้งชาติแตกลายเป็นทาสสำหรับคนกลุ่มเดียวดูตัวอย่างประเทศใกล้บ้านเรียงเคียงอย่างประเทศเขมรกับประเทศลาวที่เรากำลังเห็นอยู่เวลานี้ คนในประเทศลาวจะต้องมีเครื่องแต่งตัวปีหนึ่งสามชุดแม้แต่ไรชุดก็เป็นผู้อื่นจัดให้ความเหมาะสมตามความพอใจของเราไม่มีจะเลือกตามพอใจอย่างคนในประเทศไทยนี่ไม่ได้จะแต่งสีอะไรจะเอาสวดทรงแบบไหนอย่างนี้ไม่ได้จะต้องตามใจเขา และอาหารที่เย้รับประทานเข้าไปก็เป็นอาหารที่เขาจัดให้อาหารที่เขาจัดให้จงอย่าคิดว่าสบายนะเขาจัดให้ตามใจเขาไม่ใช่ตามใจเราถ้าเราต้องปาการเรี้ยวเขาให้หวานเราก็ต้องกินหวานถ้าเราต้องการเค็มเขาให้เปรี้ยวเราก็ต้องกินเปรี้ยวแล้วกินตามขอบเขต อย่างกับประเทศหนึ่งซึ่งเป็นต้นเหตุของลัทธินี้ก็มีคนที่เขาเคยอยู่ที่นั่นเขาเคยเล่าให้ฟังว่าในประเทศใหญ่นั่นเขามีลัทธิการกินอยู่สามแบบแบบหนึ่งเขาเรียกว่ากระทะใหญ่อีแบบหนึ่งเขาเรียกว่ากระทะกลางอีแบบหนึ่งเขาเรียกว่ากระทะเล็ก คำว่ากระทะใหญ่อาหารสำหรับคนทั่วไปที่เรียกว่ากรรมกรคนประเภทนี้มีกับข้าวอย่างเดียวตามที่เขาจะให้เขาแบ่งข้าวให้กินวันละห้าร้อยกรัมวันละครึ่งกิโลต่อหนึ่งคนสำหรับกับข้าวเรื่องเนื้อสัตว์ไม่มีสำหรับกระทะกลางก็ม ว่าเป็นหัวหน้าพวกโคกมโมเหลา่าคนประเภทนี้มีจิตมีกับข้าวกินสามอย่างสำหรับกระทะเล็กจะกินยังไงก็ได้ก็เป็นผู้ใหญ่มีท่านสุภาพสตรีท่านหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่าท่านอยู่ในประเทศนั้นเขาทำร้ายท่านเพื่อให้ลูกหลานในประเทศไทยนี้เอาเงินไปไทย เคยเอาเงินสี่หมื่นบาทท่านจะคิดว่าลูกหลานจนเขาต้องอยู่ที่นั่นท่านไม่มีเงินใช้แต่ความจริงลูกหลานอยู่ในประเทศไทยคนที่สุดเขาเอาไปมัดแช่น้ําไว้บ้านใกล้เดินเคียงเขาก็บอกว่าเขาไปขึ้นแช่แล้วเขายังเขียนจดหมายมาบอกลูกหลานในเมืองไทยในที่สุดเขาเขียนจดหมายมาลูกหลานทราบข่าวเป็นคนรวยไปถ่ายเอาแม่มาจากประเทศนั้น ก็มีโอกาสได้คุยกันแกกับเธอก็คุยให้ฟังว่าความเป็นอยู่ของลัทธิที่เขายังมาเปลี่ยนให้ประเทศไทยเป็นอย่างนั้นนะอย่าให้มันเป็นเลยฉันต้องอดทนอยู่กับลัทธินั้นมาประมาณสิบปีเศษในประเทศหนึ่งนะในประเทศแม่บทมีแต่ความอดอยากถามว่าเวลาไหว้เจา้าโสจีนทำยังไงเขาบอกว่าไม่มีความหมาย กับข้าวกินเข้าไปวันหนึ่งวันหนึ่งก็มีแต่หัวเจโฆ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 ี๊ยโป้แลผักเค็มๆซึ่งไม่มีอะไรจะกินลูกชายทำงานเลี้ยงหมูสิบสองตัวได้ค่าจ้างคิดเป็นเงินไทยประมาณวันละหนึ่งบาทล,ลูกสะพ้ายเป็นนางพยาบาลได้ค่าจ้างวันหนึ่งคิดเป็นเงินไทยวันประมาณวันละหกสลึง ถ้าทำงานถึงปีทั้งปีเนี่ยเต็มปีเก็บเงินไว้ทั้งหมดประมาณสามร้อยหกสิบห้าบาทสำหรับุกทายจะซื้อรองเท้าไม่ได้หนึ่งคู่หน้าหาย่ายกินวันละครึ่งกิโลสำหรับข้าวสารประเทศนั้นเขายัางดีนะแกบอกว่าตัวแกเองกินแต่น้ำข้าวสงสารลูกสาวลูกชายก็ลูกสะใภยเอาเนื้อข้าวไวให้ลูกกิน แต่ว่านี่ประเทศนี้ประเทศใหญ่อย่างดีสำหรับประเทศลาวประเทศขเขมรมีไร้ายกาศมากอาหารการบริโภคไม่ได้บริบูรณ์สมบูรณ์แบบนั้นแต่ถ้าว่าการจะเป็นความเป็นอยู่เป็นจะเป็นไม่ได้ความแรงแค้นมาก แล้วที่ใกล้คนที่เขาข้ามมาเขาเล่าให้ฟังว่าจะไปจากถ้ามีเพื่อนอยู่หมโน้นถ้าจะไปต้องลานายเขาก่อนนายเขาให้ไปก็ไปได้แต่ไปต้องกลับตามเวลาทรัพย์สมบัติใดๆมีอยู่จะถือว่าเป็นส่วนตัวไม่ได้จะต้องเป็นของรัฐหมดรัฐจะกําหนดให้กินรัฐจะกําหนดให้ทํางาน ป่วยไข้ไม่สบายแต่เขาไม่อนุญาตให้ป่วยก็ป่วยไม่ได้จะว่านั่งทําแบบสบา,บายๆหนาวก็นอนร้อนก็พักอย่างนี้ไม่ได้ต้องปฏิบัติตามคําสั่งลทัทธิแบบนี้คนที่เข้ามาโคดให้เราจงคิดว่าบ,นนบางคนประเภทนี้เป็นคนทําร้ายมิตรก็คิดแยกคนไทยทั้งชาติเป็นภาตของคนหมู่เดียว ท่านนั้นหลายจะเห็นไหมว่าภาสิษฐ์เขาวเตมีนี่่ันดีมากน่าจะจำไว้ว่าคนที่ไม่คิดทำร้ายมิตรจะไปทานันสถานที่ใดก็ไม่อดไม่อยากมีคนรักแต่คนที่เขาคิดประทุษร้ายมิตรคือว่าคยคิดประทุษร้ายประคนไทยด้วยกันที่เป็นอิสระภาพเวลานี้เขาอยู่ที่ไหนถ้าอดอยากอยู่ในปา่า ความจริงถ้าเขาไม่คิดอย่างนั้นแล้วก็เขาจะมีความสุขอยู่ในบ้านในเมือง,องนี่เราต้องมารบราข้าวฟันซึ่งกันและกันก็เพาะคนไทยโดยกันที่คิประทุรยริตรเป็นทาสของต่างชาติต้องการแยกชาติไทยเอาไปขายให้เป็นทาสของชาติเองดูตัวอย่างในลาวคนลาวไม่มีความสามัคคีในกันแต่ในที่สุด เมื่อฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายชนะฝ่ายที่เป็นท้ายเขาก็ไม่มีอิสระภาพนักศึกษาต้องถูกฆ่านับไม่ถ้วนในที่สุดก็ต้องโดยน้ำข้ามมาประเทศไทยทั้งทั้งที่ในตอนต้นก็กลายเป็นเครื่องมือของเขาคิดประสุสร้ายพวกกันเอง นี่เป็นอนุว่าการคิดประทุษร้ายมิเป็นของไม่ดีต่อแต่นี้ไปฟังถ้อยคำคองพระเตมีต่อไปพระเดรกล่าวเป็นภาสิตว่าผู้คนผู้ไม่ทำร้ายมิตรแม้จะไปในสถานที่ใดก็ย่อมไม่อดยากก็มีคนรักหนึ่งนะ เราเรารักเขาเขารักก็รักเราเราไหว้เขาเขาก็ไหว้เราเราให้เขาเขาก็ให้เราเราเมตตาเขาเขาก็เมตตาเราเรายิ้มให้เขาเขาก็ยิ้มให้เราเรากอดเขาเขาก็กอดเรานี่ต่างคนต่างรักมันก็ดีเพราะใครๆต้องคบหาสมาคมกับเขาสว่าอย่างนั้นเมื่อมีการคบหาสมาคมแล้ว อันตรายต่างๆก็ไม่มีมันจะมีได้ยังไงให้มัมีแต่นตคนรักก็ไม่มีอันตรายและจะมีแต่ลาบสการะต่างๆคือใครๆก็อยากให้เมื่อนั้นกล่าวอย่างนี้แล้วนพระบาลีต่ว่ถึงจะกล่าวท่านจะกล่าวยังไงก็ตามนายสารถีก็ได้สงสัยจึงได้หยุดจากการขดหลุม แล้วก็พินิจพิจาเจรณาใกล้ๆและเขาเกิดจำด้ว่าพระปุรมารที่เขานำมาจะฟังนั่นเองไอ้แอบมายยนดดอยู่ได้ยังไงก็ท่านเป็นง่อยนี่นะใบก็ใบง่อยก็ง่อยโขก็โหนเอ้ย่องมายยนอยู่ได้ยังไงไม่เวลาที่จําได้เขานึกขึ้ามาได้ว่าเอ้นี่เจ้านายเขาไม่ง่อยใช่แล้วนี่ก็เลยก้มลงกราบ กราบลงปฏิทาของพระเตมีซึ่งกล่าวว่าโอ้โหโอหนอข้าพระบาทเป็นคนโง่เขาทั้งนายเขาตนเองก็ยังจำไม่ได้เนี่ยการที่พระองค์แสดงอย่างนี้เหมือนปาฏิหาริย์บันดาลให้เกิดขึ้นไม่น่าเชื่อเลยก็พุดเจ้าการพระเตมีจึงถามว่าทำไมถึงไม่น่าเชื่อล่ะ เขาก็ตอบว่าก็เพราะเพราะพระองค์ไม่เคยเคลื่อนไหวร่างกายมาตั้งสิบกว่าปีอวัยวะของพระองค์นี่ควรจะใช้ไม่ได้ควรจะเหี่ยวแห้งไปสีนี่หาได้เป็นเช่นนั้นไหมนับว่าเป็นความประหลาดมากที่สุดทีเดียวก็ดเดียวกันความจริงวันก่อนมาจบลงตรงนี้แต่วันนี้พูดซะเวยอะแยะเสียวเวลาฟังขอต่อไป พระเตมีจนนี้กล่าวตอบว่าไปว่าเมื่อท่านเห็นเราอย่างนี้แล้วท่านยังจะคิดฝังอีกหรือเปล่าล่ะเขาก็ตอบว่าจะไม่ฝังนะพระยาค่ะข้าพระพุทธาข้าพระบาทเลิกคิดจะทําร้ายพระองค์เสแล้วพระองค์ข้าพระองค์อยากจะนําพระองค์เข้าไปเ้าพระราชาคือพระราชมีดาและพระราชมันดา เพื่อพระองค์จะได้ครองสมบัติต่อไปให้เจ้าค่ะตอนนี้เขาจำได้นพระเจมีเริ่มหมดระพระเจมียไม่ตรงแต่ว่าเออในสารถีเจท่านนั้นท่าเราไม่คิดจะก,กลับไปสู่สถานเช่นนั้นอีกเพราะที่นั้นเป็นเหตุแห่งการกระทำความ ซึ่งต่อไปจะทำให้เราเกิดในนรกยังไม่รู้จักจะปวดจะเกิดขึ้นมาเมาื่อไรนายสารถีก็แปลกใจนั่งนึกในใจว่านายของเรามีแปลกเป็นคนดีมาก่อนเป็นเด็กน่ารักต่อมาเป็นคนใบ้เป็นคนหูหวกเป็นคนง่อย ถ้าต,ต่อมาเวลานี้กลับเป็นนักบาบอยู่ๆก็ย่องหาว่าการจะเป็นพระราชาผู้ทรงอำนาจจะกลายเป็นสัตว์รกนห้มันแปลกแต่ถึงอะไรก็ดีแปลกก็แปลกแต่การดีใจมันเกิดขึ้นกับเขาที่เจ้านายของเขาไม่ต้องเป็นง่อย <c oughs> แล้วการนี้เขาจะมาฝังเขาก็ว่าแนวคิดจะฝังด้วยความโกรธแค้นเขามา การคาสั่งของพระราชาแม้แต่พระราชาเองก็ไม่ได้เกลียดโลกเป็นสวัาดิ์นามหมายข้าราชบริพารทั้งหลายเขาเห็นว่าพระเตมีเป็นคนกาและินดีแต่เขินเก็บไว้จะมีอันตรายกับพระองค์จะมีอันตรายกับพระมารมาดาจะมีอันตรายสุมรรดาประชาชนทั้งประเทศจะทำให้ชาติสิย์หาย นี่มันลองนั่งคิดกันอยู่ว่าคนที่ไม่โพดคนที่ไม่เคลื่อนไหว้าจะมันไลหลได้ออยังไงซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่ยุยงแตแข็งแกร่งคนก็มีความสุขสอแนะนําให้คนก็แตกร้าวกันยุยงส่งเสริมตัวร,ระดมมวลชนถ้าเต็มมีกับคนประเภทนี้ในะใครเห็นว่าพวกไหนเป็นกาลกิมีกันแน่ ทีเห็นคนนิ่งๆอย่างว่าเตมีเป็นกาลิกินีหรือจะเห็นว่าคนที่สร้างความแตกเล่าในประเทศชาติเป็นกาลิกินีเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วก็คิดเอาเองคุยเพิ่ในสลัตีต่อไปก็ความดีใจของเขานิ่กล่าวว่าถ้าข้าพระองค์นำพระองค์กลับไปได้เมื่อไร ใครๆก็ต้องแสดงความยินดีกับข้าพระองค์ด้วยและข้าพระองค์เองก็จะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สมบัติภาพอนแต่พันต่างจากพระราชาและคนเหล่านั้นเพราะว่าพระราชินดาและพระราชมันดาของพระองค์จะทรงยินดีข้าพระองค์อาจจะได้ยศอาจจะได้บริวาร และอะไรก็ตามที่ปรารถนาเราใครใครๆก็แสดงความปรารถนาที่จะให้พระองค์กลายเป็นไม่กลายเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาไม่เป็นคนโหหนงกเป็นใบไม้ตั้งสิบกว่าปีแต่เขาทำทุกอย่างก็ไม่สำเร็จเวลานี้ข้าพระองค์กลับทำให้พระองค์เป็นคนดีได้ความดีนี้ จะกลายเป็นความดีใจที่เนื้อความดีใจใดๆทั้งหมดที่เคยมีมาในการก่อนข้าพราะองค์กำลังจะได้รับความุขไม่ต้องลำบากำลำบนต่อไปที่นี่มีความจริงที่เขาดีใจว่าพระเตมีดีขึ้นมาเนะี่ยไม่ใช่ดีใจเพราะพระองค์ดีดีว่าเขาจะมีลาบดีว่าเขาจะมียศนี่คนมีอดแบบนี้ไม่ได้ อดเผลอไม่ได้คนที่เป็นใหญ่เป็นโตได้รับการแต่งตั้งจิงเงินภาษีก่อรขบรรดาลัรฎรทั้งหลายจงรักษากำลังใจยาเธอเยอที่ยานยาท่านอาานงตนว่าดีคนที่คิดว่ามีอำนาจเวลานี้กำลังที่นัดใชแล้วก็มีกำลังเดือดร้อนเข้าคุกเข้าตารางกันแล้วก็มีทั้งนี้ก็เพราะว่าการลืมคนเป็นสำคัญเช่นเดียวกัในสารที เห็นพระเตมีท่านดีขึ้นมาแทนจะดีใจว่าท่านไม่เป็นใบกลับหวังกําไรคือจะได้ลาบหนึ่งลูกเราคุยกันต่อไปพราเตมีจนมีกล่าวว่าท่านอย่เพิ่งมีใจก่อนเราจะว่าให้ฟังเราเป็นคนไม่มีญาติขาดมิดเป็นคนกำร้า เป็นคนกายและกันนีที่ชาบ,บ้านก็หาว่าเราหาความดีไม่ได้จะสร้างความทิดหายบรรลัยให้เกิดกับประชาชนและคนละเวนทั้งพระราชวีดาและพระราชมรดาจนจะต้องให้เขาให้ท่านเอารเรามาฝังที่ยังประชาีดิตถ้าท่านนำเรากลับเข้าไปก็ดี ท่านทาวว่าท่านนั้นแล้ท่านนําเรากลับเข้าไปเห็นท่าจะไม่มีเพราะว่าท่านนั่นแหละอาจจะกลายเป็นคนกาลิกนีไปได้เพราะว่าใครใครเขาเข้าใจอย่างนั้นแล้วในเมื่อท่านจะฝืนความคิดของของบุงคคลอื่นได้ยังไงเราสละแล้วด้วยประการทั้งปวงบ้านเรือนวันแฟนไม่มีสำหรับเรา เราจะบำเพ็ญพุทธรักษาสิ่นในป่าน,นี้โดยไม่กลับไปอีกนี่เป็นถ้อยคำของพระองค์ก็ฟังแล้วก็ฟังต่อไปแต่ค,คืนงไข้คอกันเป็นอย่างเชไดเวลาในสารทีในกราบทนว่าข้าพระพุทธเจ้าคิดว่าพระองค์น่าจะตรัจน่าจะตรัก,กับพระราชวิดาสีก่อนคือหมความว่าก่อนที่จะบวชเนี่ย ้าพระองค์ทรงไปกลับลาพระชวิดาให้ทรงทราบด้วยก่อนปฏิดัตนี้พระเตมีจ็ไม่ทรงตัวนี้ฉันไม่เห็นด้วยนะเราจะทําความเพียรเพื่อจะออกจากเมืองเพราะการที่เราทําเป็นใบ่ทาเป็นคนโห,หนกทําเป็นคนง่อยอันนี้เป็นความปรารถนาที่เราต้องการจะออกจากเมือง เราต้องถูกทรมานมาฝืนอริยาบททุกอย่างของเรามาทึงเวลาสิบปีกว่าเวลานี้ความตั้งใจของเราเนี่ยสำเร็จแล้วเราจะเข้าไปอยู่ในสถานที่นั้นอีกเพื่อประโยชน์อะไรถ้าเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินอาจจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินอยู่ได้หลายสิบปี แล้วเราก็จะต้องทำกรรมกรรมชัว่วที่ทำแล้วกรรมนั้นจะบันดาลให้เราตกนรกตั้งหมุนปีท่านก็ลองคิดดูว่าเราเป็นพระเจ้าบั่นดินหลายสิบปีแต่เราจะต้องตกนรกต้องถูกทรมานในนรกมีทั้งไฟไหม้อยู่ตลอดเวลามีสันพาวุธสับฟัน ได้รับการทุกข์ทรมานอย่างสาหัสไม่มีการผ่อนคลายเชี่นเดียวกับคนที่เขาต้องการคนไทยทั้งชาติให้เป็นทาสของคนบางกลุ่มจะต้องถูกทรมานไปหาที่สิ้นสุดไม่ได้ท่านลองคิดดูว่าเราเป็นไปจากดินจะต้องสั่งให้เขาเคี่ยนคนให้เขาฆ่าคน ให้เขาทรมายคนโน้นริบทรัพย์คนนั้นริบทรัพย์คนโน้นอะไรอย่างนี้วันละเท่าไหร่ปีละเท่าไหร่แล้วผลของการกระทําความชั่วนั้นจะไม่ย้อนกลับมาให้ผลเราบ้างหรือเพราะเราเองนี่เขตการตกนรกซะเต็มทีท่านในสารถียังไม่เข้าใจเด้่องนรกเขาค้าน ยังอดที่จะคานไม่ได้เพราะความเข้าใจเขาน่าต้องการอย่างเดียวคือลาบสการะคิดว่าท่านนําพระเตมีกลับไปได้เมื่อไรเมื่อนั้นแหละความร่ำรวยจะมีกับเขาความดีความเด่นจะมีเป็นกรณีพิเศษดีไม่ดีพระราชูดาอาจจะตั้งให้เป็นมหมาหมัดู้ใหญ่ก็ได้นี่เขาคิดว่าใหญ่ในตำแหน่งเป็นของดี ยังมีสติตรงกันข้ามกับประเทศนี้เขาเยังได้กล่าวว่าพระเจ้าแผ่นดินจะทรงทำอย่างนั้นพราพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงทำอย่างนั้นก็เพราะว่าโดยทางโลกเขายินยอมว่าเป็นการถูกต้องเื่าคนที่ทำผิดก็จำจะต้องลงโทษเพื่อความสุขของคนส่วนใหญ่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่็ให้อำนาจในการกระทําอย่างนั้นพระเจ้าค่ะงถ้าเตมีอย่างในสรวนว่านี่นนนท่านแต่ท่านจะต้องไม่ลืมว่าการกระทําอย่างไรไม่ผิดจากทางโลกหมายความทางโลกเขายอมรับนับถือว่าทําอย่างนั้นเป็นของดีแต่ว่าทางธรรมก็ไม่เคยโยกเว้นใครมิกัน ทังทำพิอยู่ว่าทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วผลของการทำความดีนำไปสู่สวรรค์คือความสุขคำว่าสวรรค์หมายถึงแดงของความสุขถึงแม้ว่าจะมีชีวิตอยู่นี่ก็มีมีความสุขเพราะความรักซึ่งกันและกันถ้าตายแล้วก็ไปสู่สภาวะที่เป็นทิศก็เรียกว่าเมืองสวรรค์ คือเป็นมนุษย์ก็มนุษย์สวรรค์ตายแล้วก็เป็นเทวดาสวรรค์ถ้าเราทำกรรมชั่วเราก็ต้องไปสู่นรกคือหมายความถ้ามีชีวิตอยู่นี่เราก็มีมแต่ความเร้าร้อนมีแต่ความเดือดร้อนเหมือนคนที่กยุยังได้แข็งเสียเนีห้คนไทยแตกร้าวสิ่งนะลรกัน,กนถ้าตายแล้วก็ต้องไปสูวไบยภูมิซึ่งมันจะมีความเล้าร้อนและมีความทุกข์มากกว่านี้ มองโดยลาท่าพุทธบริษัทหลายโดยทุนนาเวลาไม่อำนวยหมดเส็แล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บ,บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี